ผู้ชมครับเรื่องแรกนะฮะพาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์น้ำสถานการณ์ฝนฟ้าในช่วงนี้กันนะครับซึ่งกอนช.ตอนนี้เนี่ยเขาออกมาเฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่องในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยเลยนะครับพร้อมกับกำชับให้กรมชลประทานเนี่ยจัดสรรน้ำตามรอบเวรอย่างประณีตและก็กำจัดผักตบชวาที่ขวางทางระบายน้ำกันอยู่ในช่วงนี้ด้วยครับ
ค่ะ
กองอำนวยการน้ำแห่งชาติกอนช.นะครับก็เฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่องในหลายพื้นที่ของประเทศไทย
ค่ะ
นะพร้อมกำชับให้กรมชลประทานเนี่ยจัดสรรน้ำตามรอบเวรอย่างประณีตแล้วก็เร่งกำจัดผักตบชวาให้ระบายน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ
นายสุรศรีกิติมณฑลนะคะเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.ค่ะในฐานะของรองผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.ได้กล่าวถึงสถานการณ์น้ำภาพรวมนะคะในประเทศคือวันที่ 5 กรกฎาคมว่าประเทศไทยตอนบนนะคะยังคงมีฝนตกต่อเนื่องส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีฝนตกหนักมากบริเวณจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดสตูลจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็จังหวัดชลบุรีค่ะทำให้ต้องระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงสถานการณ์น้ำท่วมในช่วง 1-3 วันบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารแล้วก็ที่อำเภอบุ้งคล้าจังหวัดบึงกาฬนะคะทั้งนี้ค่ะกอนช.นะคะก็ได้มีการกำชับให้กรมชลประทานปฏิบัติตาม
ครับ
12 มาตรการรับมือกับฤดูฝนในปีนี้อย่างเคร่งครัดโดยให้จัดสรรน้ำนะคะตามรอบเวรอย่างประณีตแล้วก็รอบคอบพร้อมกับสำรวจความมั่นคงของอาคารคันดินประตูระบายน้ำให้สามารถใช้งานได้เต็มศักยภาพสนับสนุนเครื่องจักรเครื่องมือประจำจุดเสี่ยงทั่วทั้งประเทศพร้อมกับเร่งกำจัดนะคะวัชพืชรวมไปถึงสิ่งกีดขวางทางน้ำอย่างต่อเนื่องเพื่อให้การระบายน้ำนะคะสามารถเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ